ครับเรามารีวิว กรงกระต่ายนะครับ ขนาด 6 ฟุตคูณ 3 ฟุตนะครับ ยาว 6 ฟุต กว้าง 3 ฟุต สูง 16 นิ้วนะครับ กรงกระต่ายอันนี้ก็เราก็จะมีช่องอาหารให้นะครับ ด้านข้างซ้ายขวา ช่องใส่อาหารนะครับ ใส่หญ้านะครับ ใส่หญ้านะครับ ช่องใส่หญ้า อันนี้เป็น ขวดใส่น้ำนะครับ แล้วก็เดินสายน้ำ สำหรับสี่ช่องนะครับสำหรับ4ตัวใส่น้ำ4หัวดีกว่านะครับ สำหรับใส่น้ำ4หัว นะครับ ตรงกลางนี่เราก็จะทำเป็นห้องกลางนะครับกำแพงกั้นไว้แล้วก็เจาะช่องสำหรับให้กระต่ายวิ่งเข้าหากันได้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำ6ฟุตยาวเนี่ย ความแข็งแรงของกรงมันจะไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สร้างกำแพงตรงกลางเหมือนเป็นเสาค้ำตรงกลางเพิ่มความแข็งแรง กรงจะแข็งแรงมากนะครับนี้ แข็งแรงพื้นเราก็ใช้ นะครับตะข่ายพลาสติก อย่างนี้นะครับ ตะข่ายพลาสติก นี่ผมเลือกใช้แบบตาถี่นะ รองพื้นนะครับ ก็เวลา เราใส่กระต่ายลงไป นะครับพื้นนี้ก็จะ ขี้กระต่ายก็จะอยู่บนนี้นะครับส่วนเยี่ยวกระต่ายนะจะ ซึมลงไปข้างล่างนะครับมันจะไม่ผสมกันแล้วจะทำให้กรงไม่เหม็นนะครับ ทำความสะอาดก็นะครับ ย้ายกระต่ายไปทีละฟากนะครับ ถ้าเกิด เรามีสองฝั่งถ้าเกิดว่าเราจะ ทำความสะอาดกรงฝั่งขวานะครับเราก็ต้องย้ายกระต่ายไปฝั่งซ้ายแล้วก็ หาภาชนะมาปิดรูตรงนี้แล้วก็จัดการทำความสะอาดพื้นตรงนี้นะครับง่ายนะครับทีละฝั่ง ครับตอนนี้ก็ นะครับ ใช้เวลาสร้างอยู่ที่ประมาณ2วัน นะครับอยู่ที่2วัน สั่งทำได้ครับ เบ็ดเสร็จนี่ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท สั่งได้นะครับ2วัน นะครับ กรง สนใจก็ ทักเข้ามาครับจองคิวไว้นะครับเดี๋ยวว่างก็จะทำให้ 1,000 บาทจะได้ตามนี้เลยนะครับตามที่เห็นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ